คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเรา มาพบกับลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับกับแลมโบ้จิ๋วน.สงวนพงศ์พิกัดน้ำหนัก105 ปอนด์
ผ่านไปครึ่งทางของยกที่3ครับสิ่งที่ทำให้ลาวสตาร์ลำบากใจครับไม่ใช่หมัดแล้วครับที่เติมเข้ามาแต่เป็นลูกถีบของแรมโบ้จิ๋วครับคอยถีบสกัดทำให้ลาวสตาร์เข้าถึงตัวยากแต่ว่าตอนนี้จับติดแล้วครับจับติดแล้วตีได้ด้วยยังไงดีครับบอส
อ้าวในเริ่มจะทำได้นะครับลาวสตาร์ครับ
อ้าวอ้าว
นอกกับในอ้าวนอกของแรมโบ้จิ๋วในของลาวสตาร์อ้าวแม่พอเจ้ามีศอกใกล้ๆโอ้ยดูคู่นี้
ไอ้ โอ้โห โอ้ ยับ ไอ้
ซัดกันมันยัดไปแทงอ้าวซ้ายไปครับ
โอ้โห เอา
โอ้โห นี่ครับวันนี้ท่านผู้ชมชาวต่างชาติเยอะด้วยครับแค่คู่เปิดหัวคุณติ๊บดูเอาใจแฟนๆแบบนี้แล้วครับ
เยียบเลยครับ โอ้โห ถูกอกถูกใจแล้วครับแบบนี้ครับเอาศอกไปครับลาวสตาร์โดนแข้งซ้ายคืนเหมือนกันแล้วโบจิ๋วไม่ยอมลาวสตาร์เบียดมาครับถีบนำบ้างศอกแม่เหงือมาแต่ไกลครับเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวาที่แล้วโบจิ๋วเด้งคืนโอ้โหไม่ยอมกัน
อ้าวมาแล้วแรงมาแล้วนะโอ้โหคืนซ้ายไปครับแรมโบ้จิ๋วถีบไว้โอ้ลาวสตาร์นี่รัดเรียกพี่เลยครับยิ่งเจ็บยิ่งเดินอ้าวตื้อไปอ้าวล็อกมาปิดไปตีเด้งมาโอ้คู่นี้สุดๆเปิดหัวศึกเพชรยินดีครับแม่เสียโบ๊ทบิดไปบิดมาแล้วครับ
ไอ้ อุ้ย โอ้โห ดิน ยัดเข้ามาดีโอ้ยมัดมาดีเอา ถีบหน้าไปเอา
โอ้โหโอ้โหไม่สนแล้วครับตอนนี้ติดเข้าไปลาวสตาร์ แต่ว่าแลมโบ้จิ๋วโอ้โหดูซ้าย ซ้ายแม่นเหมือนจับวางแต่ว่าตอนนี้เตะทันไหมเตะทันไหมเอ้าลาวสตาร์ติดเข้าไป
เอา เกี่ยวติดเกี่ยวติดเกี่ยวติด
ติดเข้าไปตีโอ้ยคนละเข่าคนละเข่า
ไอ้ โอ้ยไม่ยอมเอาละครับบนเวทีครับสถานการณ์เป็นอย่างไรอยู่ทางไหนไม่รู้ครับแต่ภาพบนเวทีครับทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งหมดครับบอส
โอ้ตื้อชนอย่างเดียวครับทางด้านลาวสตาร์ครับชนอย่างเดียวอ้าว
นี่โอ้เสียบ
ในน่ากลัวครับแรมโบ้จิ๋วโดน
ศอกเข้ามาดิเอา
มาบวกกันไปอ้าวศอกโอ้โหเดือดจริงๆครับมวยจากสป.
บวกเข้ามาเอา โอ้ย เอาฟัน
ลาวกัมพูชาแม่ซัดกันที่ราชดำเนินครับ
เสียบเอาฟันทั้งเสียบทั้งฟันครับพี่บอล
โอ้โอ้โอ้นี่ครับ ดูครับไม่สนโอ้โหผู้พิชิตความเจ็บปวดไม่สนแล้วครับติดเข้าไปลาวสตาร์จับได้ไป
สายยาวๆโอ้โห
นี่ครับ โอ้โหกรรมการชนินแกะออกมาก่อนกลางเวทีวิ่งเข้าใส่แล้วลาวสตาร์นี่แต่ว่าแลมโบ้จิ๋วมาซ้ายรอดักอยู่ในเสียบเข้าไป เสียบ กรรมการแยกก่อนครับ
แรงยังดีครับยังแข่งกันอยู่ยังไม่มีใครพลาดครับจังหวะเมื่อสักครู่หมัดมาครับลาวสตาร์แล้วโบจิ๋วพลิกออกไปครับแล้วก็ทีวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้แข้งซ้ายยาวๆตีเบียดไว้ก่อนลาวสตาร์ไม่สนครับต่อยสวนแข้งไปแล้วจับนายเด้งตี
นอกกับในชัดเจนเลยครับ
โอ้โห
วงนอกนี่แรมโบ้จิ๋วแกก็เตะระเบิดเถิดเทิงครับ
จัดจ้าน
อ้าว
เอาหมัดมา
ในของแดงอ้าวแข้งไปซ้ายคืนมาซ้ายไปครับ
แข้งไป ไม่ยอม ไม่ยอมเอาโอ้ยศอก
ซ้ายไปครับแต่เดินช้าเดี๋ยวโดนเอาในยัดบวกกันมาโอ้โหหมัดจิ้มไปครับถีบไว้
หู เสียบเอา ไม่หยุด
โอ้โอ้โอ้นี่ครับดูต่อยแบบนี้มาดูครับ
โอ้ยต่อยท้อง โอ้สุดจริงๆครับ
คุณลิฟต์มา เจ้าฉลามชนล้มแชมป์กับด่วน 99 ไม่แน่ไม่แน่ครับมาสองคนนี้ได้ลุ้นได้ลุ้นเส้นใดเส้นหนึ่งเสียบเข้าไปมาดูวงใน หน้าบ้านแลมโบจิ๋วไอ้โอ้โหดู
เอา ศอกเอาศอกอีกเอาตีแรกก็ศอกศอกไม่ได้ก็ต่อยเอาแล้วโบจิ๋วสวนมาซ้ายขึ้นมายังไงครับลาวสตาร์ว่าอะไรก็หยุดไม่ได้ครับเดินต่อเนื่อง
มาถามใจคุณดูครับไม่ดูคู่นี้นี่ผิดไหมครับไม่ดูคู่นี้ผิดไหมอ้าวเดินต่อหาตัวทุบท้องตีอ้าวล็อกไว้ตี
โอ้โห โอ้โหทีไปดิเอา โอ้โห ไม่หยุดไม่หยุดไปเข้าไป
อ้าวตีได้ไหมกรรมการชนินแยก
อะไรก็เกิดขึ้นได้กับ3 นาทีสุดท้ายแล้วครับมา ดูครับซ้ายมาศอกมาไม่ถึงครับทางด้านของแรมโบ้จิ๋วดูในบ้างครับทีของลาวสตาร์โอ้โหต้องบอกว่าได้ลุ้นแล้วก็เบียดกันถึงนาทีสุดท้ายจริงๆครับบอลคู่นี้
ชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับที่ชกกันได้แบบมาต้องบอกว่าห่างไกลความเจ็บปวดเลยครับไม่รู้ว่ารู้สึกหรือเปล่านะครับแล้วก็เชื่อว่าทั้งฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมแล้วก็ด่วน99สจโต้งประจีนตอนนี้ติดตามอยู่ทางหน้าจอช่อง True4U เพราะไม่แน่ครับอนาคตเร็วๆนี้นักมวยคนใดคนหนึ่งอาจจะได้เจอกับนักมวยที่ผมเอ่ยมาครับซ้ายไปครับ
นี่ครับที่คุณออสแจ้งไว้นี่ระดับหัวแถวเลยนะครับพิกัดประมาณ104 105ระดับประเทศเลยรวมถึงคู่นี้ด้วยครับ <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนเกมกันบ้างครับมวยเดินมวยบุกอย่างลาวสตาร์ มารับแล้วครับแล้วก็อ้าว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 
เอา
จังหวะลื่นลื่นลื่นไม่โดนอะไรไม่โดนอะไร
โอ้โหไม่โดนอะไรแต่ก็ทำใจหายใจคว่ำได้ทั้งประเทศแล้วครับจังหวะแบบนี้ครับเอาลุยต่อครับทางด้านของแรมโบ้จิ๋ว โอ้โหปั่นป่วนหรือเปล่าครับออสบรรยากาศที่เวทีราชดำเนินตอนนี้
ก็ยังทำได้ด้วยนะครับแรมโบ้จิ๋วแต่ว่าต้องขยันออกครับในลาวสตาร์พยายามจะรวบล็อกตีแม่เพราะในเนี่ยดูว่าแข็งแรงกว่าครับลาวสตาร์แต่ถ้าอยู่นอกเนี่ยแรมโบ้จิ๋วก็ออกได้ชัดเจนครับ
โอ้ลุ้นระทึกลุ้นระทึก แตงครับโอ้โห วันนี้ลาวสตาร์เกียรติธงยศครับชนะคะแนนแลมโบ้จิ๋ว น.สงวนพงษ์แบบสุดมันเลยครับ